กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับเราไปพูดคุยเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตชาวสุราษฎร์ธานีนะครับทุกมิติกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านศักดาพรรัตนสุภาครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบ่าวเกลียงนะครับกับน้องยี่กอไหมครับวันนี้
ค่ะมั่นค่ะ
ครับผมกับน้องยิ่งอ้อมกับท่านรองครับ
มา
ค่ะ
มาครบนะมาครบนะไม่ไม่มี
มาครบครับ
มาครบค่ะท่าน
ใคร ไม่มีใครไปกักตัวได้ที่ไหนนะครับ
ยังครับยัง
แข็งแรงกันดีสบายดีกันทุกคนนะครับ
ยัง ครับยังปลอดภัยดีครับท่านครับขอบพระคุณมากท่านครับมาเล่แนวโน้มตัวเลขนี่ของสุราษฎร์รู้สึกว่าเริ่มจะขึ้นสูงแล้วนะครับตอนนี้รวมถึง
บายดีค่ะท่านค่ะ
ครับ
ความรุนแรงของอาการเป็นผันพืชบ้างครับตอนนี้โควิดครับ
คือตอนนี้นะครับนี่เนี่ยเขาบอกแล้วว่าโอมิครอนเนี่ยมันไปเร็วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นยอดมันก็สูง
อืม
อ่ายอดก็สูงถึงที่สองสามวันสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยครับลักรอยลักสองรอยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจึงต้องให้ให้ความสำคัญมาร์กนะครับและต้องบอกว่ามาร์กมาร์กนะครับ เพราะว่าเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเรียกว่านี่เราก็คิดว่าเราจะฉลองวันวาเลนไทน์นะคิดนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ไหนได้ผู้ป่วยนี่ที่เกิดขึ้นจากผู้ติดเชื้อที่ยืนยันโดยการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยตั้งสองร้อยสิบเก้าคนนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งนอกจากนั้นยังมีที่ตรวจ เอ ที เค แล้วนะครับสี่ร้อยยี่สิบแปดคนซึ่งอันนี้อาจจะต้องมีการตรวจซ้ำนะครับ
อืม
ทีนี้ผู้ป่วยเกี่ยวกับยืนยันว่าติดเชื้อเลยเขาต้องเข้าระบบการรักษา
อืม
เลยทำให้จำนวนผู้ป่วยนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้มียอดสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ
ค่ะ
พันว่าคนเลยแล้วนะครับทีนี้
ครับ
ที่ทุ่นบักคอยก็มีอีกร้อยหกสิบสี่คน ไอ้ส่วนที่บ้านอุ่นใจนี่ที่มีอาการแบบไม่ไม่รุนแรงมากนะครับเป็นอยู่ในเกณฑ์สีเขียวนี่พันสี่ร้อยหกสิบห้าคนถึงอันนี้ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ของทางสาธารณสุขนะครับเข้าไปดูแลนะครับที่บ้านมีการจ่ายยามีการให้ยาดูแลความเป็นไปของอาการต่างๆนะครับอันนี้คืออยู่ที่บ้าน ซึ่งตอนนี้นะสถานการณ์ที่ว่าเป็น ในเรื่องของเตียงนะครับเนี่ยมีเลือกแค่หกร้อยสี่สิบแปดเตียงเพราะฉะนั้น อย่าไว้วางใจนะครับพ่อ
ค่ะ
ครับ
แม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ
อืม
อย่าไว้วางใจนะครับว่ามันจะเราก็ไม่รู้ว่าเราติดโอไมครอนติดเชื้อเอ่อ เดลต้านะครับแต่ว่าร่างกายเราในช่วงนั้นอาจจะอ่อนแออ่อนเพลียนะครับ
ค่ะ
ภูมิต้านทานต่ำอันนี้ก็จะพาไปสู้ภาวะวิกฤตได้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งการการที่นำเข้าไปสู้ปันนี้เนี่ยเรานึ่งทำงานไม่ได้ต้องไปสู้กักตัวนะครับ ซึ่งไอ้กิจกรรมทางเศรษฐกิจจะไปมาค้าขายจะไปทำส่วนทำไรก็ทำไม่ได้
อืม
เลยก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมนะครับต้องให้คนยังต้องให้ความสำคัญนะครับเรื่อง
ครับ อืม
ดี เอ็ม เอส ที ที นี่นะเรื่องการเว้นระยะห่างเรื่องการใส่หน้ากากการล้างมืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ายังต้องเหมือนเดิมแล้วที่สำคัญคือการรวมกลุ่ม
ครับ
โดยไปทำกิจกรรมรวมกันนะครับเช่นกินอาหารรวมกันอะไรพวกนี้ ก็ไปต้องพยายามเลี่ยงให้มากที่สุดครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ตั้งแต่เรามีการเปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาในระบบ Test and Go ค่ะ ตอนนี้การระบาดในพื้นที่ก็เป็นพันธุ์พืชมั้งคะ
ในพื้นที่เกาะนี่ถือว่าสถานการณ์ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาตรงนี่ครับ เอ่อมันมันก็มีมาตรการนะครับการเข้าไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็เป็นระบบของ Test and Go นะฮะที่กำหนดโดย วิธีการของกระทรวงสาธารณสุขหรือสบคนะครับ ซึ่งอันนี้มีความชัดเจนนะครับว่ามาถึงเราต้องมีการตรวจถ้าพบแล้วก็เข้า อยู่ในระบบการรักษาถึงก็คือพวกระบบการประกันการดูแลรักษาอยู่แล้วถึงสถิติมีน้อยมากนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่สำหรับนักเที่ยวนักท่องเที่ยวที่ไปทางทางบกนะครับเอ่อทางก่อนตอนนี้ที่ก่อนจะเข้าเที่ยวสมุยนะถ้าสมุยก็เตานะก็พะงันเนี่ย เราก็จะมีการ ดูข้อมูลจากหมอพร้อมมีการฉีดวัคซีนแล้วหรือยังนะครับครบสองเข็มแล้วหรือยัง ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับถ้าว่าเราพบเนี่ยก็คือเข้า การเข้าสู่ระบบการรักษาตามปกติ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มีอยู่ตอนนี้นะครับที่ว่าผ่านระบบ ที่เราเรียกว่าภายใต้แผนงานของสมุยพลัส
ค่ะ
พะงันเต่านี่นะสมุยพะงันเต่าสามเกาะนี่นะครับ อันนี้คือเรารับนักท่องเที่ยวทางในรูปแบบของที่เป็น คล้ายๆครับเป็นเป็นเป็น sandbox ของเรานะฮะคือกับกล้องสมุยพะงันเกาะเต่าแล้วก็รับแบบ
อืม
Test and Go นะครับซึ่งที่นี่ การดูแลในส่วนนี้นะมันจะมีวิธีการ นะครับการดูแลตามมาตรการของสาธารณสุขนะครับซึ่งสถานประกอบการต่างๆนี่ก็คือได้รับมาตรฐานชาซึ่งเป็นชาพลัสด้วยนะครับคนที่ให้บริการก็มีการฉีดวัคซีนได้ครบหมดแล้วซึ่งการดูแลในสถานที่นะครับการทำความสะอาดอะไรเนี่ยอันนี้คือเป็นไปตามมาตรการและเป็นตามมาตรฐานของชานะครับ
อืม
ซึ่ง
ครับ
สถานการณ์ของการท่องเที่ยวนี่ถ้าว่า เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าตอนนี้ที่รวมตัวกันนี่นะเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ ทางสมาคมท่องเที่ยวเกาะสมุยนะครับและก็สมาคมโรงแรมและท่องเที่ยวเกาะพะงัน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเกาะเต่านะครับสามสมาคมรวมตัวกันนะครับ
ค่ะ
ไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับโดยนำเอา แพ็กเกจท่องเที่ยวราคาถูกนะครับราคาที่เป็นราคาพิเศษ ทั้งที่เป็นที่พักนะครับอาหารร้านอาหาร
อืม
นะครับกิจกรรมท่องเที่ยวและก็สปานะครับราคาพิเศษไปค่ายตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
มีท่าน พิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยนะครับท่านเป็นเป็น ประธานนะครับมาเปิดงานในวันนั้นท่านผู้ว่าก็บอกว่าผมไปเป็นคนกล่าวต้อนรับนะครับท่านประธานและก็ผู้มาร่วมงาน นะครับก็กิจกรรมนี้นะครับที่ผ่านมานี่ก็ได้เวลาไปส่งเสริมการค้าก็ได้มา หลายสิบล้านก่อนครั้งล่าสุดนี่ประมาณยี่สิบล้าน
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้กำลังติดตามอยู่ครับว่าเพราะว่าเรามีแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ราคาพิเศษจริงๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเอ่อ ราคาตั๋วพิเศษของ เอ่อสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับเลือกแค่เที่ยวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ
อืม
ในช่วงในช่วงนั้นนะนะในช่วงเวลาที่ว่าไปค่ายช่วงนั้น
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่คือไปกับทมุยกับเอ่อ กับกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งอันจะเป็นตัวหนึ่งนะที่ช่วยกระตุ้นนะครับสร้างสีสันในการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งนะฮะเป็นเป็นช่วงนี้ของของทางสามเกาะ ส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวบนบนเกาะเอ่อบนบนแผ่นดินใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากพื้นที่เกาะเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็น คนไทยเป็นเป็นเป็นหลักนะครับถึงเราเองเราก็มีจะมีกิจกรรมอยู่ตลอดนะครับช่วงนี้เมื่อว่ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด
ครับ
เราก็จัดการแสดงสินค้าเป็นเซาเทิร์นเอ็กโปนะแล้วก็ของเรื่องซีฟู้ดนะครับที่หน้าศาลากลาง ซึ่งพอถัดไปนะครับพอเรื่องเดือนประมาณเดือน มีนาก็จะมีเรื่องของ ฟู้ดแฟร์แล้วนะครับสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ นะครับ พอวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดช่วงนั้นก็เป็นแห่พระอุ้มพระธาตุนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้ามาสุราษฎร์นะครับก็ได้มาซึมซับเอาทาง
ค่ะ
การ รูปแบบของสินค้าบริการของสุราษฎร์ธานีนะครับรูปแบบต้องมาดูเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับมาเช็คอินนะครับที่หน้าศาลากลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการแนะนำนะวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดนี่ว่า แหล่งท่องเที่ยวบนบล็อกของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลอยู่ตรงไหนไปอย่างไรตอนนี้สถานการณ์ให้บริการที่ไหนมีบริการอยู่บ้าง ซึ่งพอทางทางด้านวัฒนธรรมเราก็จะเข้ามารวมแห่ผ้ามาถาดนะครับถึงเป็นปราสาทที่สุราษฎร์ของเราถึงจัดแห่ผ้ามาทุกปีนะครับ
ครับผม
ถึงตรงนี้ก็สามารถ เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะในยามปกติเมื่อก่อนเนี่ยช่วงเดือนนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวชาวไทยนะครับมีมีนามีซ่าครับ
ผม ครับท่านครับก็ยัดไปเรื่องก้องขาคลองชีพกันบ้างเราเราได้จัดตลาดสินค้าราคาถูกเนี่ยมีการขยายพื้นที่หรือได้ผลสำเร็จผลพลือมั้งครับ
เอ่อเรื่องของ ราคาสินค้านะครับราคาสินค้านี้ช่วงนั้นคือหมายความว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดือนเดือนที่แล้วโดยเฉพาะเดือนที่แล้วเนี่ยจะมีผลกระทบมากนะครับเรื่องของราคาสินค้าที่ปรับตัวขึ้นทั่วประเทศ นะครับเอ่อทุกเอ่อสถานการณ์อีกอีกอันหนึ่งที่มากระทบก็คือเรื่องของเอ่อหมูนะครับ
ค่ะ
ปริมาณเนื้อสุกรเนี่ยมัน เอ่อ มีไม่เพียงพอนะครับมีไม่เพียงพอเพราะจากเกิดจากการโรคระบาดของ เอ เอส เอฟ นี่ครับนะซึ่งที่นี่ ต้องช่วงช่วงนั้นนะครับ ก็ราคาครับราคาสินค้าก็สูงนะครับหมูก็ราคาแพงกระทรวงพาณิชย์นะครับก็รวมกับจังหวัดนะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ย ก็เข้ามาดูแลในเรื่องสินค้าก็จัดเรื่องสินค้าราคาถูกนะจัดเป็นตลาดนัด เป็นตลาดนัด ชุมชนนะครับถึง นอกจากจะตลาดนัดแล้วก็มีการจำหน่ายหมูราคาถูกนะครับคือราคา
ค่ะ
ประมาณกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเป็นหมูเนื้อแดง
อืม
ถึงจะกระจายไปหกเจ็ดอำเภอนะครับจุดให้บริการเนี่ย ครับตรงนั้นก็แก้ปัญหาได้ไประดับหนึ่งนะครับเพื่อ
ค่ะ
ไปไปแก้ปัญหาอย่างปริมาณของสินค้าหมูเนี่ยมันค่อนข้างจะมีน้อยนะครับไม่เพียงพอราคามันก็สูงขึ้น นะครับส่วน ในเรื่อง พยายามที่จะจัดตลาดนัดเนี่ยเป็นการเข้าทางการทางจากรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์บอกว่าให้มีการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพนะครับก็จะเน้นเรื่องเรื่องตลาดนัดจัดสินค้าราคาถูกจัดสินค้าที่ว่าจากผู้ผลิตนะครับในบ้านเราก็มาพบผู้บริโภคโดยตรง
ครับผม ครับ
นะครับ
ค่ะ
ถึงอันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของตลาดเช่นตลาดหน้าศาลากลางนี่ในเมืองนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีมีทั่วทั้งทุกทุกอำเภอนะฮะมีกระจายตั้งให้มีการกระจายทุกอำเภอในในเรื่องนี้นะครับ
อ่าครับผม
ค่ะ
ครับ
ถ้าว่าตลาดเด่นๆในสุราษฎร์ก็คือตีหน้าศาลากลางนะวันพฤหัส กับวันศุกร์นะครับสองวันส่วนที่สหกรณ์การเกษตรเมืองนะครับก็มีวันอังคารกับวันวันศุกร์ ส่วนที่พุนพินนะครับที่บริเวณสวนสาธารณะโดยความร่วมมือของเทศบาลเมืองท่าข้ามนะครับก็จัดทุกวันอังคารประมาณสี่โมงนะครับที่นั่นนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ค่ะท่านคะเวลาแค่อีเม็ดแล้วแล้วค่ะ <laughs> สุดท้ายค่ะให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ดูแลตัวเองค่ะแล้วก็ให้บอกว่าไปฉีดวัคซีนกันกันจะได้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะเชิญค่ะ
เช่นครับ
ครับครับเรื่องที่ห่วงใยมากที่สุดก็คือเรื่องยาการยาตกนะครับการยาตกก็
ค่ะ
อืม
คือดูแลตัวเองใส่หน้ากากนะครับแล้วก็มั่นล้างมือไปในพื้นที่เสี่ยงกลับมาที่ว่าล้างมือทันทีนะครับแล้วก็ไม่รวมกลุ่มกินอาหารรวมกัน เรื่องที่ยากเตือนมากที่สุดตอนนี้คือสถานการณ์การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตทางไซเบอร์
อืม
ค่ะ
ทางออนไลน์นะครับ
ครับ
คือถ้ามีปัญหาช่วงนี้นะแต่ว่าห้ามเชื่อใครเด็ดขาดคนที่โทรมาเนี่ยต้องสอบถามก่อนว่าใครมาจากไหนบอ
อืม
ค่ะ
กว่าถ้ามีปัญหาเช่นยกตัวอย่างว่าคุณมีปัญหาเรื่อง
อืม
ภาษีที่ค้างนะบอกว่าเดี๋ยวผมเอาข้อข้อมูลไปก่อนเดี๋ยวผมไปสำนักงานสรรพากรอำเภอเอง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าสงสัยมากๆให้โทรไปที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมของสตชนะครับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
ค่ะ
ครับ
สายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้า
หนึ่งห้า
ค่ะ
นะครับ
เก้าเก้าครับผม
หรืออีกเบอร์หนึ่งเบอร์ตรงนะครับคือศูนย์แปดหนึ่งแปดหกหกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับโดยความห่วงใยจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วส่วนราชการทางวัดของสุราษฎร์ธานีเป็นห่วงท่านนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นะครับทางสถานการณ์โควิดและก็เรื่องการทุกข์หลอกลวงทางสารสนเทศครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมานะครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับท่านรองครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับกราบขอบคุณและสวัสดีครับท่านรองครับอ่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านศักดาพรรัตนสุภานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ฝากย้ำกับหนึ่งห้าเก้านะครับหน้าโทรมาโลกลวง แจ้งกันมาได้ครับ